สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอ้อมนะคะจะมีวิชาภาษาอังกฤษนะคะ มาสอนเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบวิชาภาษาอังกฤษเล่มสีม่วงขึ้นมาเลยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดมาหน้าที่สี่เลยนะคะ หน้านี้นะคะ เด็กๆค่ะ หน้าที่สี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นเลขสี่ไหมคะเด็กๆ อ่า เราจะมาอ่านกันนะคะ วงกลม รูปภาพที่ถูกต้อง อีกรอบหนึ่งนะคะ วงกลม รูปภาพที่ถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำศัพท์สัตว์กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ คำแรกเลยนะคะ L I O N lion คืออะไรคะ ต่อมานะคะ H E N hen คืออะไรเอ่ย ต่อมานะคะ P I G pig อืม ต่อมานะคะ D O G dog ต่อมานะคะ O X ox ต่อมานะคะ D U C K duck ต่อมานะคะ C A T cat ต่อมานะคะ F I S H fish ให้นักเรียนนะคะ อ่านคำศัพท์นะคะ แล้วก็วงกลมรูปภาพที่ตรงกับคำศัพท์นะคะ ต่อมานะคะให้นักเรียนนะคะ มาดูหน้าที่ห้ากันเลยค่ะ คือหน้าที่ข้างๆกันนะคะ เห็นเลขห้าไหมคะ อ่า เรามาอ่านคำสั่งกันเลยนะคะ จงโยงเส้นจับคู่ อีกรอบหนึ่งนะคะ จงโยงเส้นจับคู่ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำก่อนนะคะ ว่ามีคำอะไรบ้างนะคะ อ่าคำแรกนะคะ M O U T H mouth ปาก คำต่อมานะคะ H E A D head หัว ต่อมานะคะ F O O T foot เท้า ต่อมานะคะ H A I R hair ผม ต่อมานะคะ N O S E nose จมูก ต่อมานะคะ L E G leg ขา ต่อมานะคะ A R M arm แขน ต่อมานะคะ E A R ear หู ต่อมานะคะ E Y E eye ตา ต่อมานะคะคำสุดท้ายนะคะ H A N D hand มือ ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นนะคะคำศัพท์ตรงหน้านี้นะคะ มาหารูปภาพตรงฝั่งนี้นะคะ ต่อมานะคะให้นักเรียนนะคะ เปิดมาที่หน้าที่หกเลยนะคะคำสั่งนะคะ ระบายสีภาพให้ถูกต้อง อีกรอบหนึ่งนะคะ ระบายสีภาพให้ถูกต้อง ก่อนที่เด็กๆจะเขียนและระบายสีภาพนะคะ ให้เรามาสะกดกันก่อนนะคะคำแรกเลยค่ะ P I N K pink สีชมพู ต่อมานะคะ Y E L L O W yellow สีเหลือง ต่อมานะคะ B L A C K black สีดำ ต่อมานะคะ W H I T E white สีขาว ต่อมานะคะ O R A N G E orange สีส้ม ต่อมานะคะ R E D red สีแดง ต่อมาฝั่งนี้บ้างนะคะ G R E E N green สีเขียว ต่อมานะคะ B L U E blue สีฟ้า ต่อมานะคะ P U R P L E purple สีม่วง ต่อมานะคะ B R O W N brown สีน้ำตาล ให้นักเรียนนะคะ เขียนตามรอยปะแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ไงบ้างคะเด็กๆวิชาภาษาอังกฤษง่ายใช่ไหมคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ